เรียนคณะกรรมการผู้ประเมินที่เคารพทุกท่าน ข้าพเจ้า นายเกษมสุทธิสาร ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนอุ่มเม่าประชาสรรค์ รายงานผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ตามการดำเนินการตามแผนการจัดการเรียนรู้ รายวิชาพละศึกษากีฬาฟุตบอล หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง ชื่อหน่วย ทักษะการเคลื่อนไหวกีฬาฟุตบอล เรื่องการเคลื่อนไหว เอส เอ คิว รูปแบบขั้นบันได โดยการสร้างชุดกิจกรรมการเรียนรู้การเคลื่อนไหวแบบ เอส เอ คิว เพื่อพัฒนาทักษะกีฬาฟุตบอล เรื่องทักษะการเคลื่อนไหวแบบ เอส เอ คิว รูปแบบขั้นบันได โดยใช้การเรียนแบบโค้ชช่วยกระตุ้นให้เกิดการเรียนรู้และพัฒนาทักษะผู้เรียนได้เต็มศักยภาพ ผ่านกระบวนการ Active Learning
ขั้นเข้าสู่บทเรียน ทักทายสร้างความคุ้นเคย ส่งเสริมกระตุ้นความสนใจผู้เรียนด้วยคลิปวิดีโอ นำเสนอสื่อการสอนโดยการนำเสนอคลิปวิดีโอที่สร้างขึ้น ผู้เรียนเป็นผู้ศึกษาค้นคว้าพบองค์ความรู้ด้วยตนเองจากชุดกิจกรรมการเรียนรู้และแหล่งเรียนรู้เพิ่มเติมให้ได้รับประสบการณ์ที่หลากหลายรูปแบบที่สร้างขึ้นแล้วสรุป
ช่วย แจกใบงานนะครับให้แต่ละกลุ่ม นะครับลอง ฝึก
ขั้นสอน
ศึกษาค้นคว้า ชุดกิจกรรมแล้วก็เขียนแบบสรุปลงไปใน ใบงานนะครับแล้วก็จะให้ออกมานำเสนอนะครับการนำเสนอก็คือ นำเสนอแบบสรุปนะสรุป
ผลที่ได้จากการศึกษาการเคลื่อนไหว เอส เอ คิว ทักษะที่ต้องใช้คือ ความเร็ว ความคล่องแคล่ว ความไวของเท้า ผลที่เกิดขึ้นคือ เข้าใจทักษะและสามารถพัฒนาต่อได้ค่ะ
ตบมือเพื่อนหน่อย มีคำถามไหมเอ่ย มีคำถาม มีคำถามขึ้นมาตอบทุกคน
ลักษณะสำคัญคือสามารถนำไปเป็นพื้นฐานของกีฬาชนิดต่างๆได้ค่ะ
โอเคตอบชัดเจนมากครับถือว่าเอาไปเป็นพื้นฐานของวิชาต่างๆได้โดยเฉพาะวิชาพละศึกษานะครับกลุ่มต่อไปครับ มีไหมเอ่ยกลุ่มต่อไป รัตนา
สวัสดีค่ะ หนูเป็นตัวแทนมาจากกลุ่มที่ห้าค่ะ ผลที่ได้จากการศึกษาเรียนรู้การเคลื่อนไหว เอส เอ คิว รูปแบบขั้นบันได ทักษะที่ได้ การฝึกความเร็วคล่องแคล่วว่องไว ฝึกความไวเท้า ลักษณะสำคัญเป็นพื้นฐานสำคัญที่จะเชื่อมโยงไปสู่การพัฒนาทักษะกีฬาฟุตบอลค่ะ
โอเคปรบมือเพื่อนเรา มีใครสงสัยไหมครับ ไม่มีเนาะมีหรือไม่มีเอ่ยไม่มีอ่ะกลุ่มต่อไป
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันเป็นตัวแทนจากกลุ่มเจ็ดนะคะ ผลที่ได้จากการศึกษาการเคลื่อนไหวแบบ เอส เอ คิว รูปแบบขั้นบันไดนะคะ ด้านทักษะนะคะ การฝึกความเร็ว ความคล่องแคล่วว่องไวของเท้าค่ะ ส่วนลักษณะสำคัญนะคะ ถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญที่เชื่อมเชื่อมโยงไปสู่ทักษะกีฬาฟุตบอลค่ะ สร้างแรงกระตุ้นหรือสร้างแรงจูงใจค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้โห ตรงประเด็นมาก มีคำถามไหมเอ่ยมีคำถามไหม มีคำถามไหมเอ่ย มีคำถาม มีคำถามถามได้ครับ
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ยังไงบ้างคะ
สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร
ค่ะ สามารถนำไปใช้ในการทำงานค่ะ ในแต่ละวันนะคะ แล้วก็ สร้างบุคลิกภาพที่ดีได้ค่ะ แล้วก็ ทำให้ร่างกายแข็งแรงด้วยค่ะ
โอ้มือให้คนตอบหน่อยโอ้สุดยอดมากนะครับเสริมอีกนิดนึงยังช่วยในการพัฒนาทักษะในการเล่นกีฬาหรือออกกำลังกายนั่นเองครับ กลุ่มต่อไปครับ
ขั้นฝึกแบบฝึกทักษะที่ หนึ่ง ทักษะการเคลื่อนไหวแบบ เอส เอ คิว รูปแบบขั้นบันได ขึ้นขวาลงซ้าย การเรียนแบบโค้ชมี สี่ ขั้นตอนดังนี้
อ่าโอเค
หนึ่งขั้นวิธีการสาธิต
เมื่อกี้นี้ก็ได้ดูไปแล้วเกิดองค์ความรู้เรียบร้อยแล้วบางคนนะครับติดตามในช่อง YouTube ก็อาจจะเคยฝึกมาบ้างนะครับเดี๋ยวครูจะลองทดสอบแต่ละกลุ่ม นะครับแล้วจะลองจับเวลาว่าพวกเราจะใช้เวลา เท่าไหร่ โอเคกลุ่มแรกเชิญ เยี่ยม ขอบคุณครับ เริ่ม ไม่เคยปฏิบัติได้ขนาดนี้
สองขั้นคำอธิบาย
ต้องฝึก จากช้าไปหาเร็ว อย่าข้ามขั้นตอนการลงก็ต้องใช้ปลายเท้าลงยกเข่า ยกเข่าแล้วก็ดึงแขนช่วย
การสาธิตทักษะควรชี้ให้เห็นประเด็นสำคัญของขั้นตอนที่ควรใส่ใจให้ความสำคัญและต้องตรวจสอบว่าผู้เรียนมีความเข้าใจอย่างแท้จริงก่อนปฏิบัติ
เพื่อที่จะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ พอขึ้นมาข้างบน สร้างจังหวะหนึ่งจังหวะแล้วถอยหลัง นะครับขึ้นตรง
สาม ขั้นฝึกปฏิบัติเน้นความถูกต้อง การทดสอบทักษะเป็นวิธีการฝึกที่ต้องใช้คำพูดที่ชัดเจนเข้าใจง่ายและตรงตามเป้าหมายของการฝึกทักษะ
มาเลยครับมาเลยไม่ต้องรอสัญญาณ ฝึกตัวเองนะครับตอนนี้เราจะทำการฝึกตัวเอง
การเปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติหรือแก้ไขส่วนที่บกพร่อง พร้อมพัฒนาทักษะ ให้ถูกต้องจนเกิดความชำนาญมีความสมบูรณ์
อายุ อายุก่อนหยุดก่อนหยุดอ่ะ ขยับมาดูขยับมาดูขยับมาดู อ่ะสาธิตให้ครูดูหน่อยลูกหนึ่งรอบหนึ่งรอบ เมื่อกี้นี่อ่านไม่ใช่ข้างหลังมาเร็วค่ะมาเร็ว อ่ะเร็ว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 สาธิตให้ครูดูหน่อย ไม่เป็นไรลูกเอ้ย อ่ะการเคลื่อนเท้าถูกต้องแต่สิ่งที่ ผิดเพี้ยนไปนั่นคือแขนแขนจะต้องในลักษณะการเหยียดตรงหรือสับตรงๆถ้าเหวี่ยงแขนนั่นคือแรงมันกระจายออกด้านข้างตัวเราก็จะสับ นะครับเพราะนั้นจัดร่างกายให้ตรงอ่ะต่อครับต่อเลย เอาเลย
สี่ ขั้นการแก้ไขให้ถูกต้อง เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติหรือแก้ไขส่วนที่บกพร่อง
ใช้ได้ครับใช้ได้ สับไปสับไป
พร้อมพัฒนาทักษะให้ถูกต้องจนเกิดความชำนาญมีความสมบูรณ์ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพให้สูงขึ้น
มีสะดุดเล็กน้อย
โดยการทดสอบเทียบเกณฑ์
เวลาอู้เวลาดีเลย นะครับชุดนี้ก็ อยู่ในขั้นดีเลยชุดต่อไปครับ ชุดต่อ
ขั้นนำไปใช้ มีการแข่งขันเกมแบบแข่งขันระหว่างกลุ่มโดยชี้แนะและส่งเสริมให้นักเรียนเกิดความสนุกเพลิดเพลินมีการประเมินการปฏิบัติกิจกรรมกลุ่มและรายบุคคล
เร่งเกินไปเร่งเกินไปตอนนี้ ต่อแล้วต่อเลย โอ้โห เร่งสักขนาดมีความผิดพลาด อ่า นะครับก็ ทีมที่ได้
ขั้นสรุปและสุขปฏิบัติ แจ้งผลการประเมินทักษะการเคลื่อนไหว เอส เอ คิว รูปแบบขั้นบันไดแบบฝึกทักษะที่ หนึ่ง การประเมินรายบุคคล และการประเมินกิจกรรมกลุ่ม นักเรียนช่วยกันระดมความคิดเพื่อสรุปประโยชน์และข้อเสนอแนะ มอบหมายงานให้นักเรียนแต่ละคน ไปศึกษาเพิ่มเติมจากคลิปวิดีโอในช่อง ยูทูบ ที่ครูสร้างขึ้นและสื่ออื่น ๆ แล้วนำมาเขียนลงในใบงานที่ สอง บันทึกผลการศึกษาและนำส่งครูเพื่อตรวจให้คะแนนทักษะการเขียน
สาม ผลที่เกิดจากการจัดการเรียนรู้ จากตารางแสดงผลการประเมินผลแบบทดสอบรายบุคคล ผ่านเกณฑ์จำนวน สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีค่าคะแนนเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสี่จุดห้าเจ็ด จากตารางแสดงผลการประเมินผลแบบทดสอบทักษะรายบุคคล ผ่านเกณฑ์จำนวน สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีค่าคะแนนคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบ เจ็ดจุดสามแปด ผลการประเมินผลสมรรถนะผู้เรียน ผ่านเกณฑ์จำนวน สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีค่าคะแนนเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดหก การประเมินพฤติกรรมการสังเกตพฤติกรรมคุณลักษณะจำนวน สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีค่าคะแนนเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบเจ็ดจุดเจ็ดหนึ่ง ผลการประเมินการตรวจผลงาน เกณฑ์จำนวน สามสิบห้า คน คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย มีค่าคะแนนเฉลี่ยคิดเป็นร้อยละ เก้าสิบห้าจุดห้าเจ็ด ผลการประเมินพฤติกรรมกลุ่มได้ระดับดีมากทุกกลุ่ม ข้าพเจ้านายเกษมสุทธิสารขอกราบขอบพระคุณคณะกรรมการผู้ประเมินทุกท่านครับ สวัสดีครับ